สามโคกเรดิโอ
เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้ามีข่าวยูทูบปลดชื่อ HD ออกจากความละเอียดวิดีโอที่ 720p จึงอาจทำให้หลายคนเกิดข้อสงสัยว่าทำไมความละเอียดของวิดีโอแต่ละอันถึงเรียกไม่เหมือนกัน บางอันก็ SD บางอันก็ HD ไหนจะมี 2K และ 4K เข้ามาอีก แล้ว 720p กับ 1080p มันต่างกันตรงไหน แล้ว UHD คืออะไร ก่อนที่จะงงกันไปมากกว่านี้ Starlord 4K กับรายการ The Spin-Off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จะพาทุกคนไปรู้จักกับความละเอียดของวิดีโอในระบบดิจิตอลกัน พร้อมแล้วก็ไปกันเลย มนุษย์มีการใช้วิทยุในการกระจายเสียงและสื่อสารกันมาช้านาน จนการมาถึงของภาพยนตร์ที่เป็นแผ่น film จึงเริ่มที่จะส่งสัญญาณภาพพร้อมเสียงไปพร้อมๆกันผ่านคลื่นวิทยุ เกิดเป็นระบบทีวีแอนะล็อกขึ้นมาในต้นคริสตศตวรรษที่ 20 โดยในปี 1960 เริ่มมีการใช้ทีวีสี จึงมีการกำหนดมาตรฐานของระบบทีวีสีเพื่อให้สะดวกต่อการออกอากาศและรับสัญญาณ ต้องขออธิบายการทำงานของทีวีจอแก้วก่อนแบบคร่าวๆ เพื่อไม่ให้ดูเนิร์ดมากเกินไป ก็คือในหลอดแคโทดในจอแก้วที่ทำหน้าที่ฉายภาพ จะส่องแสงทีละจุดอย่างรวดเร็ว โดยส่องจากจุดด้านซ้ายสุดของหน้าจอไปยังขวาสุด ส่องจากแถวบนสุดของหน้าจอไปแถวล่างสุด เพื่อหลอกตามนุษย์ เพราะถ้ามันไวพอมนุษย์จะมองไม่เห็นจุดเล็กๆเคลื่อนที่ จะเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวเลย ทีนี้การออกอากาศทีวีจะมีเรื่องคลื่น แบนด์วิดท์ และความถี่เข้ามาเกี่ยวข้อง ขอยกตัวอย่าง อเมริกา ที่นี่ใช้ความถี่ไฟฟ้าที่ 60 เฮิรตซ์ ก็คือพลังงานไฟฟ้าที่ส่งมาตามบ้านอยู่ที่ 60 ครั้งต่อวินาที การออกอากาศของทีวีก็จะต้องส่ง 60 ภาพต่อวินาทีตามกระแสไฟฟ้า ทีนี้จะเป็นเรื่องของแบนด์วิดท์ในการส่งสัญญาณ เปรียบเทียบก็เหมือนกับกล่องพัสดุ ในหนึ่งกล่องจะบรรจุภาพและเสียงเข้าไปจนเต็มกล่อง หากใช้รูปภาพขนาดใหญ่ อาจจะต้องลดทอนจำนวนภาพลงเพื่อให้พอดีกับกล่อง เช่น บรรจุภาพขนาด 4x6 นิ้วได้ 30 รูปจนเต็มกล่อง แต่พอใส่ภาพขนาด 5x7 นิ้ว กลับใส่ได้แค่ 25 รูปจนเต็มกล่อง พอจะมองภาพออกหรือยังนะ นั่นก็คือ การออกอากาศทีวีใน 1 วินาที ต้องส่งกล่องพัสดุ 60 กล่อง ใน 1 กล่องบรรจุภาพ 1 ภาพ เสียง ข้อมูลต่างๆ ด้วยขนาดกล่องที่มีจำกัด ทำให้ต้องแบ่งรูปภาพออกเป็นอย่างละครึ่งรูป แยกส่งทีละกล่อง ทำให้ในกล่อง 60 กล่อง มีรูปภาพแค่เพียง 30 รูปที่ถูกตัดแบ่งอย่างละครึ่ง โดยที่จะเป็นการส่งสัญญาณแบบสลับแถวกัน ครึ่งรูปแรกจะเป็นแถวเลขคี่ คือแถวที่ 1 3 5 ไปจนแถวล่างสุด ครึ่งรูปหลังจะเป็นแถวเลขคู่ คือ 2 4 6 ไปจนแถวล่างสุด สองรูปจะออกอากาศเหลื่อมกัน แต่สายตาของมนุษย์จะมองเห็นเป็นภาพเดียว ลองนึกภาพการคัดไทยในสมุดที่มี 10 บรรทัด เราจะเริ่มคัดบรรทัดที่ 1 ข้ามไป 3 ข้ามไป 5 7 และ 9 ก่อนจะกลับมาคัดบรรทัดที่ 2 ข้ามไป 4 6 8 และจบที่ 10 คือเสร็จสิ้น 1 หน้า ดังนั้นใน 1 เฟรมของทีวีจะมีการส่งสัญญาณภาพครึ่งเฟรม 2 ครั้ง จึงเรียกว่า interlaced หรือตัวย่อว่า I ต่อมาคือตัว P หรือ Progressive คือการส่งสัญญาณภาพอย่างต่อเนื่องโดยไม่สลับแถว ใช้กับทีวี LCD ในปัจจุบัน ถ้าเทียบกับการคัดไทยคือ เริ่มคัดตั้งแต่บรรทัดที่ 1 ไปจนถึงบรรทัดที่ 10 โดยไม่มีการกระโดดข้ามบรรทัด ดังนั้นใน 1 เฟรมจะมีการฉายภาพเต็มเฟรมเพียงครั้งเดียว เทียบกับใน 1 กล่องพัสดุจะได้ภาพเต็ม 1 ภาพโดยไม่มีการแบ่ง ปัญหาของการฉายภาพแบบ Interlace คือเวลาที่เรากด pause จะเกิดการเหลื่อมกันของภาพ เป็นเส้นสลับเส้นกัน ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า combing แปลตรงตัวว่าหวี ซึ่งก็แอบเหมือนอยู่ ทีวีรุ่นใหม่ๆ และซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า de-interlacing เอาไว้แก้ปัญหาภาพเหลื่อมกัน ซึ่งก็ใช้ได้ผลแต่ไม่ถึง 100% ปัจจุบันการฉายภาพแบบ Interlace ยังคงใช้กันอยู่ทั่วโลกในการออกอากาศทางทีวี แม้ในระบบทีวีดิจิตอลแล้วก็ตาม ในขณะที่การฉายแบบ Progressive ใช้ในสื่อประเภทอื่น เช่น หนัง ซีรีส์ วิดีโอที่ดูในคอมพิวเตอร์ เนื่องจากไม่มีการจำกัดแบนด์วิดท์จึงไม่ต้องแบ่งภาพทีละครึ่งเฟรมเหมือนในทีวี ต่อไปจะเป็นเรื่องของ frame rate โดยที่ระบบทีวีที่นิยมใช้ในปัจจุบันมีอยู่ 3 แบบคือ PAL NTSC และ SECAM ทั้ง 3 ระบบจะแตกต่างกันที่ขนาดของเส้นในแนวนอน จำนวน frame rate หรือจำนวนภาพนิ่งต่อวินาที และแบนด์วิดท์ที่ใช้ส่งสัญญาณ เริ่มที่ระบบ NTSC ก่อน ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศสหรัฐอเมริกา อเมริกาใต้ เกาหลี และญี่ปุ่น เนื่องจากใช้ความถี่ไฟฟ้าที่ 60 เฮิรตซ์ จึงส่งสัญญาณภาพที่ 60 ภาพต่อวินาที แต่เป็นแบบ Interlaced จึงต้องหารด้วย 2 อยู่ที่ 30 เฟรมต่อวินาที แบนด์วิดท์ของภาพจะอยู่ที่ 4.5 เมกะเฮิรตซ์ จึงส่งสัญญาณภาพที่ความละเอียด 525 เส้นในแนวนอน แต่พอการมาถึงของทีวีสี ต้องใช้ข้อมูลในการส่งมากขึ้น แต่ทางนักวิทยาศาสตร์ไม่ปรับลดความละเอียดของภาพ จึงต้องไปลดที่ frame rate ลงแทน เพื่อไม่ให้เกินแบนด์วิดท์เหลืออยู่ที่ 29.97 เฟรมต่อวินาที เดี๋ยว Starlord จะแนบลิงก์อธิบายที่เป็นภาษาอังกฤษที่หน้าเพจเพื่อความเข้าใจครับ ต่อมาจะเป็นระบบ PAL ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศโซนยุโรป เอเชียกลาง แอฟริกาบางประเทศ ออสเตรเลีย และประเทศไทย เนื่องจากใช้ความถี่ไฟฟ้าที่ 50 เฮิรตซ์ จึงส่งสัญญาณภาพที่ 50 ภาพต่อวินาที แต่เป็นแบบ Interlace จึงต้องหารด้วย 2 อยู่ที่ 25 เฟรมต่อวินาที แบนด์วิดท์ของภาพจะอยู่ที่ 6 เมกะเฮิรตซ์ มากกว่าของ NTSC จึงส่งสัญญาณภาพได้ที่ความละเอียด 625 เส้นในแนวนอน ตามหลักกล่องพัสดุที่กล่าวไปข้างต้น ระบบ SECAM ใช้ในทวีปแอฟริกาและรัสเซีย จะใช้สเปคใกล้เคียงกับ PAL จึงไม่ขอลงรายละเอียด ที่ประเทศไทยใช้ระบบ PAL มันมีที่มา เนื่องจากตอนที่ทีวีเข้ามาในไทยใหม่ๆ ยังเป็นทีวีขาวดำ ทางหน่วยงานได้กำหนดใช้เครื่องส่งสัญญาณจากอเมริกา ซึ่งใช้ระบบ NTSC ในการถ่ายทอดสดนางสาวไทยในปีพ.ศ. 2498 ใช้จนมาถึงปี 2510 กำลังจะเปลี่ยนผ่านเป็นยุคทีวีสี แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเครื่องส่งสัญญาณระบบ NTSC ใช้ไฟ 110 โวลต์ตามแบบอเมริกา ซึ่งในบ้านเราใช้ไฟ 220 โวลต์ตามแบบยุโรป การจะเปลี่ยนระบบไฟฟ้าทั้งหมดในบ้านเราเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองมากกว่า จึงต้องเปลี่ยนที่เครื่องส่งสัญญาณระบบ PAL ตามยุโรป ทำให้ทีวีสีบ้านเราออกอากาศแบบ PAL มาจนถึงปัจจุบัน ส่วนภาพยนตร์ใช้ frame rate ที่ 24 เฟรมต่อวินาทีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นระบบ film หรือดิจิตอล มีการทดลองฉายด้วย frame rate สูง เช่น 48 เฟรมต่อวินาทีในเรื่อง The Hobbit และ 120 เฟรมต่อวินาทีในเรื่อง Gemini Man ทำให้การเคลื่อนไหวของนักแสดงมีความ smooth ขึ้น แต่ผลตอบรับไม่ออกมาสู้ดีเท่าไหร่นัก ผู้ชมมองว่า frame rate ที่สูงเกิน 24 เฟรมต่อวินาที ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดูทีวีมากกว่า ฝั่งผู้สร้างเองก็ไม่สนับสนุน เนื่องจากต้องเพิ่มต้นทุนในการทำ Post Production ทำ CG เพราะจำนวนเฟรมที่เพิ่มขึ้นถึง 2-5 เท่า ภาพยนตร์จึงเป็นสื่อศิลปะที่ยังคงรักษาแบบแผนของตัวเองมาได้ตลอดนับร้อยปี ต่อมาในยุค 1990 เริ่มเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอล โดยที่มีการกำหนดความละเอียดการส่งสัญญาณโทรทัศน์แบบมาตรฐานหรือ Standard Definition ตัวย่อว่า SD ซึ่งมีการเรียกความละเอียดวิดีโอแบบดิจิตอล จะเรียกโดยใช้รูปแบบคือ จำนวนพิกเซลในแนวตั้ง ตามด้วยการฉายภาพแบบ Interlace หรือ Progressive ตามด้วย frame rate โดยที่ระบบ NTSC จะใช้ความละเอียด 480i 60 หรือ 720 x 480 พิกเซล ที่ 29.97 เฟรมต่อวินาที แบบ Interlace ในขณะที่ระบบ PAL และ SECAM จะใช้ความละเอียด 576i 50 หรือ 720 คูณ 576 พิกเซล ที่ 25 เฟรมต่อวินาที แบบ Interlace ทีวีแบบ SD ออกอากาศสำหรับหน้าจอแบบ 4:3 เราเคยพูดถึงสัดส่วนของภาพในรายการ The Opening Credits ใน EP ที่ 8 ไปแล้ว เรื่องของสัดส่วนหนัง สามารถไปทบทวนความจำกันก่อนได้ เมื่อโลกเข้าสู่ระบบ Widescreen ภาพจะขยายด้านข้างออกไปที่ 16:9 แต่ยังคงความสูงของภาพไว้เท่าเดิม ทำให้ในระบบ PAL จะมีความละเอียดที่ 1024 คูณ 576 พิกเซล ในขณะที่ระบบ NTSC เป็น 854 คูณ 480 พิกเซล ความละเอียดแบบ SD ยังมีใช้ในแผ่น DVD แต่แบ่งออกเป็น 2 ระบบคือ PAL และ NTSC ซึ่งความละเอียดเท่ากันกับในทีวี แต่ต่างกันที่ frame rate เนื่องจากใน DVD ฉายภาพแบบ Progressive จึงไม่ต้องเบิ้ล frame rate โดยรองรับสัดส่วนภาพทั้ง 4:3 และ 16:9 ต่อมามีการใช้แผ่น VCD ซึ่งเป็นที่นิยมในบ้านเรามากๆ ด้วยข้อจำกัดของขนาดแผ่น CD จึงต้องใช้ขนาดภาพ 1/4 เท่าของระบบ SD แบบ PAL จะได้ขนาด 352 คูณ 288 พิกเซล ที่ 25 เฟรมต่อวินาที มีการบัญญัติชื่อความละเอียดนี้ว่า CIF หรือ Common Intermediate Format ต่อไปจะเริ่มมาสู่ยุคของคอมพิวเตอร์ โดยที่ IBM ผู้บุกเบิกวงการคอมพิวเตอร์ ได้สร้างคอมพิวเตอร์ที่มีชิปประมวลผลภาพชื่อ VGA หรือ Video Graphic Array โดยต้องใช้สาย VGA เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไปยังจอภาพ ได้ความละเอียดที่ 640 คูณ 480 พิกเซล ในสัดส่วน 4:3 จึงเรียกความละเอียดนี้ว่า VGA VGA จะมีอีกขนาดภาพคือ 320 คูณ 240 พิกเซล มีขนาดเป็น 1/4 เท่าของ VGA จึงมักเรียกว่า Quarter VGA หรือ QVGA ใช้ในคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่มีหน้าจอความละเอียดต่ำ ในยุคที่เริ่มมีการใช้ไฟล์วิดีโอในคอมพิวเตอร์ก็มักจะใช้ขนาดนี้ เนื่องจากข้อจำกัดของเทคโนโลยีในตอนนั้น ต่อมาจึงถูกใช้ใน YouTube ชื่อ 240p ปัจจุบันเป็นขนาดของวิดีโอที่ทุกคนไม่อยากเจออีกแล้ว นอกจาก 240p YouTube ยังจะมี 144p เป็นความละเอียด 176 คูณ 144 พิกเซล มีขนาดเป็น 1/4 เท่าของระบบ CIF ได้รับการเรียกชื่อว่า QCIF หรือ Quarter CIF พอมาถึงยุคของสมาร์ทโฟน มีการใช้หน้าจอความละเอียด VGA และต่อมาเริ่มขยายออกไปเป็นแบบ Widescreen มีความละเอียดที่ 854 คูณ 480 พิกเซล จึงเรียกว่า Full Wide VGA หรือ FWVGA ใน YouTube เรียกความละเอียดนี้ว่า 480p อีกขนาดที่นิยมใช้ในสมาร์ทโฟนอยู่ช่วงหนึ่งคือ 360p ความละเอียดนี้ไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการ มี 2 ขนาดคือ 480 x 360 พิกเซล ในสัดส่วน 4:3 และ 640 x 360 พิกเซล ในสัดส่วน 16:9 เมื่อผ่านปี 2000 จึงได้เข้าสู่ยุคแห่งความละเอียดสูงหรือ High Definition เริ่มจากในทีวีก่อน ทั้งสองระบบคือ PAL และ NTSC ได้ใช้ความละเอียดร่วมกันคือ 1920 x 1080 พิกเซล ในสัดส่วน 16:9 ส่งสัญญาณภาพแบบ Interlace จึงใช้ frame rate ดั้งเดิมจากระบบ SD ของตัวเอง คือ PAL ที่ 50 ภาพ และ NTSC ที่ 60 ภาพ จึงเรียกย่อๆว่า 1080i 50 และ 1080i 60 ตามลำดับ ความละเอียดนี้ต่อมาถูกตั้งชื่อเป็น Full HD หรือ FHD บางที่จะเรียกแค่ HD เฉยๆ เช่นใน YouTube ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านจาก SD ไป HD มีการใช้ความละเอียด 1280 x 720 พิกเซลมาใช้ด้วย ซึ่งมักจะถูกเรียกว่า HD เช่นกัน หรือในบางที่ใช้คำเพื่อการค้าว่า HD Ready YouTube ในอดีตนิยามวิดีโอความละเอียด 720p ว่าเป็น HD แต่เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2020 YouTube ได้นำคำว่า HD ออกจากความละเอียด 720p แล้ว เพื่อบอกว่าในยุคนี้ความละเอียดที่เป็นมาตรฐานควรจะเป็น HD ที่ 1080p ขึ้นไป ต่อมามีการใช้หน้าจอที่มีความละเอียดสูงกว่า Full HD ในสมาร์ทโฟน คือ 2560 x 1440 พิกเซล หรือ 1440p ต่อมาถูกตั้งชื่อว่า QHD หรือ Quad HD เนื่องจากมีขนาดเป็น 4 เท่าของ HD 720p ความละเอียด QHD มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็น 2K ซึ่งใช้ในการฉายภาพยนตร์เท่านั้น เพราะในอดีต YouTube ก็ระบุว่าเป็น 2K แต่ในปัจจุบันเปลี่ยนไปใช้คำว่า HD ซึ่งค่อนข้างถูกต้องแล้ว ส่วนตัวมองว่าที่ YouTube ไม่ใช้คำว่า QHD คงกันไม่ให้ผู้ใช้เกิดความสับสนกับ HD กลับมาที่วงการภาพยนตร์ก็ได้เริ่มเข้ามาสู่ยุคของดิจิตอล โดยที่สตูดิโอหนังใหญ่ๆ จับมือร่วมกันสร้างมาตรฐานของเครื่องฉายหนังในรูปแบบดิจิตอล ใช้ชื่อว่า DCI หรือ Digital Cinema Initiatives โดยมีความละเอียด 2 แบบคือ 2K และ 4K โดยที่ 2K จะมีความละเอียดอยู่ที่ 2048 คูณ 1080 พิกเซล และ 4K ที่ 4096 คูณ 2160 พิกเซล ซึ่ง 2 ความละเอียดนี้ใช้ภายในโรงหนังเท่านั้น มิได้มีการใช้งานในจอทีวีหรือสมาร์ทโฟน ปี 2012 จึงได้มีการกำหนดความละเอียดแบบสูงมากที่ใช้ในโทรทัศน์ ใช้ชื่อว่า UHD หรือ Ultra HD ซึ่ง UHD ครอบคลุมความละเอียดที่ 4K และ 8K มาที่ 4K กันก่อน ในทีวีจะให้ความละเอียดที่ 3840 คูณ 2160 พิกเซล ซึ่งมีขนาดความกว้างและยาวเป็น 4 เท่าของ Full HD ใน YouTube จะใช้คำว่า 4K หรือ 2160p แต่ในแผ่น Blu-ray จะใช้คำว่า UHD ซึ่งบางบริษัทเช่น Sony ไม่ค่อยเห็นด้วยกับชื่อ UHD เท่าไหร่ ส่วนหนึ่งมองว่าสร้างความสับสนให้แก่ผู้ใช้งาน แม้กระทั่ง Star-Lord เองก็ด้วย ปัจจุบัน Sony ใช้ชื่อ 4K UHD ในการทำตลาด และคนทั่วไปก็เรียกกันติดปากว่า 4K ไปแล้ว ในส่วนของ 8K คือความละเอียด 7,680 คูณ 4,320 พิกเซล ปัจจุบันกำลังมีการทดสอบระบบ 8K ในทีวีบางประเทศ เช่น เกาหลีใต้ แต่ยังไม่มีการใช้อย่างแพร่หลาย เนื่องจากอุปกรณ์ที่รองรับยังมีไม่มาก ในตอนนี้จึงยังเป็นเรื่องของอนาคต ในขณะที่ YouTube รองรับความละเอียดนี้แล้ว โดยใช้ชื่อว่า 4320p หรือ 8K แต่คอมพิวเตอร์ต้องแรงมากๆ ถึงจะเล่นได้แบบไม่กระตุกนะ เรามาสรุปกันง่ายๆดีกว่า 480p เรียก SD 720p เรียก HD คือ 1280 คูณ 720 พิกเซล 1080p เรียก Full HD คือ 1920 คูณ 1080 พิกเซล DCI 2K คือ 2048 คูณ 1080 พิกเซล 1440p เรียก Quad HD คือ 2560 คูณ 1440p 2560 คูณ 1440 พิกเซล 2160p เรียก Ultra HD คือ 3840 คูณ 2160 พิกเซล DCI 4K คือ 4096 คูณ 2160 พิกเซล 2K ใกล้เคียง Full HD แต่ 2K ไม่ใช่ Quad HD 4K ใกล้เคียง Ultra HD ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้ครับ ถือซะว่าฟังเลคเชอร์ฆ่าเวลาก็ได้ แต่คงต้องเล่าเพียงเท่านี้ก่อน ไม่งั้นทุกคนจะงงไปมากกว่านี้ ติดตามรายการ The Spin-off ได้ทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast Anchor และ Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ RSS Feed พบกันวันพฤหัสเว้นวันพฤหัสสลับกับรายการ The Opening Credits พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter @starlord4k @theopeningcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ